ถึงวันที่สาม
เออ
เฮ้ยวันที่เท่าไหร่นะแม่ที่แม่บอกอ่ะ
วันที่แปด
อ๋อได้อีกอาทิตย์หนึ่ง
จริงๆเมื่อกี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้คนเพชรบูรณ์มาเรานอนรอ เรานอนรอที่โรงแรม
จอดหรือว่า
จอดหรือว่าจอดหรือเอาไง
พอแล้วก็ได้ไปเลยแล้วกัน
ไปรถเนาะ ไปรถค่ะ
ใช่
กี่โมงกับพ่อกับแม่กี่โมง
<laughs> คิดถูกแล้วที่เอาทัวร์อันเนี้ยเพราะว่าแบบ
แถมเลยแถมหน่อย
บ่ายสองแล้วเมื่อกี้ต่อเขาแถมใหญ่กลัวแบบ
มันไม่มีที่ไปแล้วอ่ะ
ตอนนี้ไม่
เออ
เออ
ไม่มีอะไรแถม
เราไป
จริงๆมันก็
แล้ว
ดูครบแล้วอ่ะ
แบบไม่
โอเคแล้ว
ไปรถแล้วไปรถใช่ไหม
ไปทำไมไอ้นี่ดีกว่าที่ป๊าป๊าบอกอะไรนะป้าป้าป้าอะไร
ใช่ใช่ไปชิลที่อื่นเดี๋ยวไปกินไปกินมื้อบ่าย
น้อง
เนี่ยมันถ่าย
เสือจริง
นอนหลับ
โอ้ยเสือเสือเสือเป็นเป็น
เออมีเสือ จะไปแวะถ่ายรูปกับเสือเปล่าหนู
เสือเป็นเป็นเลยเนี่ย
ฮะ
ไม่
ไม่บอกเลย
ไม่
เสือวัดหลวงตามหาบัวน่าจะให้เสียโต้งไปเอามาเลี้ยง ป่าไม้จับเอาไปตายหมด
ตายหมดป่าไม้เลี้ยงไม่เป็นอ่ะ
จะได้
ลูกตก
เอาไว้ที่นี่ทำเงินทำทอง
บ้านเราก็ตกมา
จริงๆแล้วอยู่ที่วัดนะเขาก็เลี้ยงได้เขาก็เลี้ยงรอด
เขาก็เลี้ยง อาหารก็มีคนมาทำบุญให้อะไรก็ได้
เหมือนสัตว์อื่นอะป่าไม้ไปยึดมาเลี้ยงไม่เป็นตายหมด
อันนี้ดีนะ ถ้าเกิดแบบไม่รวมแล้วลองมันขึ้นลงแบบ ดีแล้วยังฟรี ใช่ไหม เนาะ แต่ยุ้ยชอบหนวดอันนี้อะ
ไอ้แม่คนคนนะเหรอ
เออ
คิวบาร์เหรอหนู
ใช่หนูชอบป้า
บางคิวบา
เดี๋ยวให้พ่อให้เพื่อนพ่อที่ทำที่นี่ให้เขาเอาให้ต้นหนึ่งไงก็
ต้นอะไร
เนี่ยแบบเนี้ยยุ้ยชอบ
แปลกดีอะดูดิมันเป็นหนวด
ปลาไม่เนี่ยเหรอ
ใช่
เต็ม
ตามที่มีหนวดอะ
บางคิวบา
เหรอ เดี๋ยวไปไปดูมันมาแล้วมันไอ้พวกเนี้ยมันแค่เอาเก็บเอาใน
ข้างบ้านสวนในบ้านเขาเข้มเห็นเขามีสารพัดเลย
พวกเนี้ยมันเก็บเอาไปแล้วมันก็ไปเพาะไง
ใครพ่อใคร
ที่เคยไปบ้านเขาจำได้ป่ะอาเซ้งอ่ะ
เซ็ง
โอ
ที่เป็นเพื่อนพ่อที่เขาก็ทำปาล์มให้ที่เนี่ย
้
เป็นอาของผู้ใหญ่กำนันเป้งไง
ที่เขาอยู่นครนายกอะเหรอ
ใช่ที่เราไปบ้านเขาอ่ะ
บ้านเขาเหมือนป่าเลยใช่ไหม ต้องจอดรถตรงไหนนู่นใช่ไหม
จอด
ร้านจอดรถนะ
อันที่ล็อกที่ใกล้ข้างในสุดอ่ะ
เนี่ยตาลมันสวยที่บ้านเรามีต้น แต่มันโตช้ามาก
โอ้ถ้าเกิดจริงๆแล้วถ้าไม่มีที่จอดข้างในคือแออัดเลยนะแม่
ไม่มีที่จอดอ่ะอ๋อ
ในสวนอะ
ลงที่
คือแล้วก็ขายดีทุกอย่างเลยใช่ไหมน้ำผลไม้ผลไม้
ตรงร้านอาหาร น่าจะ แบบจะไม่มีที่นั่ง เต็ม หายไปแบบท่วมเนี่ย
โอ้ยตาลตะโนดก็เยอะนะ
โอ้
สวนนงนุชก็โดนเหรอ
ย
สวนนงนุชก็โดน
อะไร ลดเงินเดือนพนักงานคนละยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แต่ไม่เลิกจ้างไงจ้างไม่ได้ แต่ถ้านานๆอะ
ทุกคนเลยไหม
คง
ทุกคนเหรอ
หรือว่าช่วยๆกันใช่ไหม
อ๋อเขาไม่เอาออกเขาลดเงินเดือน
ลดเงินเดือนยี่สิบเปอร์เซ็นต์
หรอฮะเขาทุกคน
อืมก็ยังดีเขายังไม่เลิกจ้าง
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
กันหมด
ดีนะไม่ไล่ออก
อย่างนี้อ่ะพม่าถ้าได้อยู่สามร้อยเก้าสิบต่อวันอ่ะเหลือเท่าไหร่อะ
โรงแรมอะไรไม่รู้เขาให้ให้หยุด
อยู่ล็อกในสุดครับล็อกในสุด
ขอร้องให้ลาลาเพื่อไม่เอาเงินเดือน
เลี้ยวซ้ายเล
แต่ที่ที่พักให้ไหมหมด
ย
ทุกคนมีที่พักให้หมด อ๋อ อย่างน้อยก็มีที่พักฟรี
ข้างหน้าน้องขอ
ได้ แบบซื้อบ้านไว้
ตรงนี้เลยครับ
อะไรเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้ แต่มาแล้วสวนนงนุช
ไปอีกสักรอบไหมเพชรบูรณ์ไปอีกสักรอบไหม
เออเนี่ย
ไม่ใช่พรุ่งนี้มา
ทัวร์แบบนี้ perfect มากเลยขอบคุณนะครับ
ค่ะ
คุณจ้า
เสียสละ
ไป
ให้
บอกแล้ว
ถูกมาก
เพชรบูรณ์มาฟรี
หนูเลือกถูก
ถูกมากที่เราไม่เหนื่อยแล้วก็ชิล
แล้วพ่อก็แบบไม่ต้องเดินเหนื่อย
แล้วก็แล้วก็เห็นครบอ่ะพอแล้ว
อืม
เออเห็นครบถ้วนทุกอย่าง
เท่านี้โอเคแล้ว ปิดแล้วเพราะ
ทำไมแต่ก่อนมารู้สึกมันสวยกว่านี้วะ หรือว่าเด็กก็ไม่รู้ตอนนั้นอะเด็กเห็น
เด็กมาบอก
ตื่นเต้น
อะไรก็
แล้ว
ไงตอน
ตื่นเต้น
เออใช่
นั้นน่ะ
อันนี้สมบูรณ์แล้วเนี่ยเหลือที่ยังไม่เสร็จอยู่แค่สองตัว
เห็นกระถางอะไรเยอะก็ตื่นเต้นเห็นกระบองเพชรก็ตื่นเต้น
ตอนนั้นก็แบบบอกแล้ว
เหลือแค่สองตัวที่
ตอนนี้มัน
หนูไปเลี้ยงแต่หนู
ยังไม่เสร็จ
ไม่เดี๋ยวโตขึ้น
หนูตาสว่าง
พ่อมาก็ยังไม่แบบนี้เลย
แต่ว่าจริงอ่ะเมื่อ
เออ
มาคราว
เมื่อ
ฟ้า
ที่แล้ว
แม่มาครั้งนั้นแบบที่ว่ากี่ปีแล้วมาสองปีได้แล้วมั้งนะพ่อก็ตื่นเต้นนะก็
ยัง มันก็สร้างได้ไวเหมือนกันนะ
มีไหม ก็ตื่นนี่ก็ตื่นเต้นนี่ก็รู้สึกว่าใหญ่แต่เขารู้สึกว่าเขาอ่ะต้องแบบตอนเด็กต้องฝังใจกับรูปปั้นปูนที่ปั้นเป็นยีราฟปั้นเป็นอะไรอย่างเงี้ยโตมาถึงได้ปั้นเยอะขนาดเนี้ย
อ่า
เต็มไปหมดเลยอ่ะ
นึกออกปะเยอะไปอ่ะจะจะปั้นทำไม
อ่ะลงอ่ะเอ้ยเอ้ยปอ
เอา
นี่เขากำลังบีบ
ไม่เอาอย่าง
มีมีอ่ะ มีไหมอ่ะ
แต่ก็ฝังใจกับไอ้บ้านนอกเลยดิ
ไอ้บ้านนอกเออ
ก็
ไอ้บ้านนอกนี่
เขาโดนโดนที่เราเคยอ่านมาแล้วว่าเขาอะโดนล้อว่าไอ้บ้านนอก
ยุ้ยเอาไหมลูก อันนี้ไหม
ไอ้บ้านนอก
แล้วเขาก็เลยเอามา
มีพ่อยังมีอยู่ในอันนู้น
เอามาติดประชดไปเลยเนี่ย
ไทยบ้านนอกกับไทยบ้านนอก
มันแห้งแล้วอะ
เนี่ยเห็นป่ะเห็นร้านกาแฟเห็นป่ะเขาก็ชื่อร้านกาแฟไอ้บ้านนอกเห็นป่ะ
เออแม่ไม่ได้อ่านไงเขา
ร้านข้างในร้านอาหารก็ตั้งชื่อไอ้
เออจริงด้วย
แม่ว่าเขาเหมือน
บ้านนอกหมดเลย
ไอ้บ้านนอกคาเฟ่
กับว่าเอาให้
หมดแล้วเหรอ
เนี่ย
สะใจอ่ะเอาให้สะใจอ๋อมึงว่ากูเป็นไอ้บ้านนอกใช่ไหมนี่ไง
คอฟฟี่อ่ะ เออมุย
อย่างนั้นอ่ะ
เหมือนประชดอะเหมือนประชด
เออเหมือนประชดอ่ะ
เออ
ว่ากูเป็นไอ้บ้านนอกใช่ไหม
เขาก็ช่างกล้ามาด่าเนาะ
เพื่อนกันคงแซวแซวอะไรอย่างเงี้ย
เออแซวเล่นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เคยเห็นรถเขาอะขับรถไอ้คันตาข้างบนอะอยู่บนทางด่วน
อืม
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ก็เห็นติดสติ๊กเกอร์ข้างนอกนี่แหละ
เหรอ
จนกระทั่งไปเจอในเว็บในกลุ่มรถว่าแบบอ๋อเจ้าของรถ
เขาจะขับเขาเอาไปขับทุกวันพุธ
เขาเป็นคน เป็นคนกินเกรียน
ไม่น่าเชื่อมาจังหวะคนเพชรบูรณ์เข้าฟรีนี่ยังประทับใจอยู่เลย
<laughs> เขาขับเส้นมอเตอร์เวย์นี่แหละลอยลอยฟ้านี่แหละว่าเคยเจอเขาขับอยู่
คนเฝ้าบอกว่าทุกวัน
ถึงว่า
มันมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนช่วงก่อนก็มีเพื่อน
พุธอ่ะนายเอาไปขับ
เหมือนเชิญชวนคนมาเที่ยวด้วยแหละแม่
แม่ ใช่ แล้วเขาเหมือนว่าคืนกำไรให้
เขาไปขับพีระด้วยเขาเป็นพวกแก๊งรถซิ่ง
คนประเทศไทย
สังคม
เขาชอบขับรถผู้หญิงคนนั้นก็บอก
เอ่อช่วงก่อนก็มีเพื่อนแม่แชร์มาว่าคนฉะเชิงเทราเข้าฟร
แหมไม่ชอบขับรถเขาคงจะซื้อ รถ select selector selection เขาอะที่เขาซื้อมาเป็นรถแบบ
ี แล้วก็ถ้าเป็น ไอ้นี่คนชลบุรีฟรีตลอด
รถสนามอะรถน้ำหนักเบาอะไรไม่ได้ใช้ซุปเปอร์คาร์
อืม
อ๋อ
ถ้าบัตร
ซื้อ
มีตลาดนัดด้วยอ่ะ
ประชาชนชลบุรีฟรี
มาจะได้ตลอด
ซื้อ
มาได้
เลย
รถเล็กเบา
ตลอดฟรี
อ๋อดีดีดีตลอดเพราะว่าร้านอร่อยเหรอแม่
ขับเร็วในสนาม
ใช่คือเขาก็ต้องไอ้นี่ของมวลชนไง
อืม
บ้านเขาเนอะ
เออใช่
เขาดึงดูดไงให้มาฟรีอะไรแบบ
ใช่ คนชลบุรี
ทางนี้กำลังดีเลย
คนจังหวัดไหน
เข้าฟรีตลอด
ทางนี้กำลังดีเลย
ใช่
ขอกินน้ำ
พอมาฟรีแล้วก็จะไปบอกต่อกันคุ้ม
จ้างเอามาแต่เนี่ย ไม่ไม่ไม่
ใครอยากมาฟรีตลอดก็ย้ายที่ทะเบียนมาอยู่ชลบุรี
หนูเก็บไว้
ประยุกต์นี้ใครมาก็ถ่ายรูปส่งกันส่งก็ตอนนี้ก็ก็ ช่วยกันโฆษณา
ถึงไม่ได้ค่าเข้าคนก็ต้องซื้อนู่นซื้อนี่อยู่แล้วอ่ะเนาะ อย่างเราเราโดนไปเท่าไหร่สองพันค่าจอดรถไอ้ค่าเช่ารถ
ค่าน้ำ
ค่าน้ำ
นั่นแหละแค่นั้นก็โอเคแล้ว
อืม
แต่คนมันนักท่องเที่ยวน้อยลงเยอะนะ
เขาเขาบอกว่าปกติลานจอดรถอะแทบไม่มีที่จอดเลย
เขา
ร้านไม่มีที่จอดนะเขาบอกปกติอ่ะ
เที่ยวขนาดนี้มาเขาก็ไม่พอแล้วค่าใช้จ่าย ค่าคนงานไม่พอ
ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
คนงานสามพันคนน่ะ
แต่ว่าคิดว่าไงว่าคือคนส่วนใหญ่อะเขาก็ชอบ
พี่ลองหารสิสามพันสามพันคูณคูณหนึ่งหมื่น
เขาก็ชอบกันนะ ไอ้แบบรูปปั้นอ่ะ
ไม่หารเลยดิ
เออ
คูณเลยดิ
ฝรั่งชอบไหมถามสิ
สาม สาม
ก็มีที่ชอบนะ
สามพันคน
ฝรั่งที่เป็นเออเออก็เยอะแยะใช่ไหม
เอาเข้ามันมันคร่าวๆไง
ฝรั่งงง
สามเจ็ด
สามล้าน
ร้อยสิบร้อยพันหมื่นแสน
สั่ง
สามสิบล้าน
สามสิบล้านนะแม่
สามสิบล้าน
พี่ยุ้ยค่าคนงานเดือนละสามสิบล้านตีคนละหมื่น
อืม
เอาใหม่
เกินแล้วเขาต้องมีนักวิจัยอ่ะ
คนเดียวนะเอาใหม่ก่อน
เขาต้อง สามสิบล้าน
แต่มันเขาเก็บค่าบัตรได้เดือนเท่าไหร่ไง
สามพันคนคูณ หนึ่งหมื่น
หญิงอย่าลืมว่าต่างประเทศอ่ะ
สามสิบล้าน
เขาเก็บค่าเข้าคนละห้าร้อย
ต่างถ้าคนต่างประเทศห้าร้อยถ้าดูโชว์ต่างหากนะหมายถึงห้าร้อยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
อืม
เฉพาะชมสวน
เดินเหนื่อยต้องซื้อน้ำซื้ออะไรอยู่แล้วอ่ะ
โอ้ค่าค่าคนงานเดือนละสามสิบล้าน
เขาต้องมีนักวิจัยอีกต่างหากนี่หมายถึงตีรวมๆที่จริงต้องเฉลี่ย
นี่นี่คือแบบตีรวมๆเฉยๆแบบว่าคิดคิดคร่าวๆอะไรเงี้ย มีคนที่แพงกว่านั้นอยู่แล้ว
ที่จริงต้องเฉลี่ยเกินหนึ่งหมื่น
โอ้โหหนักมาก
แต่เขารับจัดสวนด้วย
เออเขารายได้เยอะอยู่เหมือนกันแหละไม่งั้นอยู่ไม่ได้
ตอนนั้นเนี่ยไอ้ชัยอ่ะไอ้ชัยที่น้องเสนาที่มันตายไปที่เป็นเพื่อนนิดอ่ะ มันก็เป็นนายกใช่ไหมแล้วก็เอาไปจัดเกาะกลางถนนที่พนมอ่ะ
เราเอาของอันนี้เหรอแม่
ใช่สวนนงนุชเนี่ยแล้วก็พาเพื่อนมาเที่ยว เข้าฟรีหมดเลยมากันตั้งหลายสิบคนอ่ะแล้วก็รถ ก็บริการฟรีหมดไอ้รถที่ขับพาเที่ยวแต่เป็นพ่วงๆยาวๆอย่างนั้นน่ะฟรีหมด เขาเขารับจัดสวนจัดเอของรัฐรัฐบาลด้วยไง
เนี่ยกล้าต้นไม้ กล้าไม้ก็เนี่ย คงจะขายเนี่ยพวกเนี้ย
ถ้ามานอนตรงนี้ยังไงก็ต้องมา
มันใกล้มากอะ
มัน
ถ้ามานอนซันเซ็ตแล้วไม่มาสวนนงนุชนี่ผิดนะ
เออ หมายถึงว่าถ้า
หนึ่ง
ผิด
ยังไม่เคยมาแล้วมานอนนี่แล้วยังไม่มาก็คงไม่ต้องมาแล้วล่ะสวนนงนุชอ่ะ
กิโล
ถือว่าผิดเลยอ่ะ
ไม่แต่เหมือนตอนนั้นดอกไม้ต้นไม้มันสวยกว่าเนี้ยมันไม่ได้ปลอม
ได้มาแล้ว อาจจะมานะอันนี้มันหน้าร้อน
มันไม่ได้ปลอมเยอะขนาดเนี้ย
พนักงาน
ใช่เมื่อก่อนที่ว่าเรายังเคยเห็นเหมือนกับเป็นมีหญ้าไม้
แนะนำอยู่ว่าให้ไปสวน สวนองุ่น
เออ
กว้างๆตอนนี้
มาเอาหมายถึง
สวนองุ่น
มัน
อ๋อสวน
ของสุพรรษา
มันสร้างอะไรขึ้นมาปิดเต็มไปหมดเลย
เออเขาสร้างจนแบบ
สวนองุ่นดารา
พอภูมัน
กลายเป็นแบบ
จะ
หายไป